คนที่ชอบ
อืม
หมายถึงเหยียบเท้าด้วยเหรอ
ดีใจดีใจมากชอบเหยียบเท้าด้วยเหยียบเท้าตอนแรกก็นึกว่าไม่รู้ตัวหลังๆนึกว่าน่าจะรู้ตัวทั้งคู่แล้วแหละเหยียบเท้าก็ดีนะเป็นอะไรที่ก็รู้สึกดีจริงๆนะพี่มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักดีแล้วเราก็ละลายพฤติกรรมเราด้วยที่ผมไม่เคยเป็นแนวๆนี้มาก่อนก็ได้มีโอกาสถึงว่ามันจะอยู่หน้ากล้องคนดูเยอะแยะมากมายจนตอนนี้มันชินไปแล้วพี่มันรู้สึกแบบ เฮ้ยตั้งสติได้ก็ขึ้นนี้ได้อ้าวนี่มันมีคนดูเราอยู่นี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นอะไรที่น่ารักมากแล้วก็มันเป็นภาพแบบความทรงจำที่ดีสำหรับผมนะมันก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักน่ารักบอกเขาหลังกล้องเล่นบ่อยๆแบบนี้บ้าง
รู้สึกดีที่เขาเหยียบเท้าหรือรู้สึกดีที่เขาบอกว่าเขาชอบคะแน็ก
เหยียบเท้าเหยียบเท้า มันรู้สึกแบบเฮ้ยสบายดีตัวติดกันบ้างอะไรเงี้ยน่ารัก
ฝากฝากงาน เดี๋ยวพี่พี่แน็กเดี๋ยวเหมือนมีเขาวิเคราะห์ว่าเหมือนเราจับมือด้วยกันแบบว่า อะไรนะ
เขาบอกว่าช่วงเนี้ยแบบว่าไลฟ์สดอ่ะมันเริ่มหวานขึ้นเรื่อยๆเขาก็เลยสังเกตว่า
อืมอืม
สถานะสองคนอ่ะมันขยับแล้วหรือยัง
อืมอืม ขยับไหมผมก็ <laughs> ยังไม่รู้สำหรับผมอะสำหรับผมก็จะพูดเหมือนเดิม <laughs> มันจะเป็นยังไงก็ยังพูดเหมือนเดิมผมก็มีคนเดียวนะก็น่ารักน่ารักคุยคนเดียวให้เกียรติคนเดียวจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆอย่างนะครับผมส่วนเขาก็มันก็น่ารักนะผมว่าการการทำงานของเราก็คือแต่ละวันมันก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นได้เจอกันมากขึ้นได้ใกล้กันมากขึ้นมันก็เป็นอะไรที่ดีอะพี่ใช่ผมไม่รู้ว่าจะเขินทำไมใช่ไหมนึกออกไหม <laughs> ใช่ไหม ผมสามสิบเอ็ดแล้วพี่แล้วเขาก็โตกว่าผมนิดนึงด้วยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นอะไรที่ ที่น่ารักอ่ะเออไม่ไม่ได้แบบตัวผมไม่ได้ปิดบังอะไรมีอะไรน่ารักน่ารักก็เป็นอะไรที่ดี แค่ว่าก็ไม่ให้อะไรมันเกินเลยมากเกินไปนะตอนที่คนเห็นนะเออ <laughs> หยอกหยอกหยอก
แต่ก็มีแอบมุ้งมิ้งกันหลังกล้องอะไร
ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างตัวผมเนี่ยอาจจะมุงมิ้งจงง้องแง้งด้วยบางที <laughs> แต่มันก็เป็นอะไรที่แบบนั่นแหละนั่นแหละเรานานๆได้มีโอกาสเป็นแบบนี้ได้เป็นอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่น่ารักดีขอบคุณทุกคนจริงๆอีกทีหนึ่งขอบคุณมากๆเลย อืม
อะอย่างตัวกามินอยากถามพี่กามินว่าพี่แน็กขี้อ้อนไหม
<laughs>
설리가 애교를 자주 부리는지
애교? 애, 애교는 안 부리는 것 같아요. 애교가 막 많진 않은 것 같아요. 근데 츤데레는 있어요. 그러니까 자상, 자상하고, 어, 잘 챙겨주기는 해요. sweet하다고 해야 되나? 근데 애교는 그러니까 많지는 않은 것 같아요.
พี่แน็กไม่ได้เป็นคนขี้อ้อนไม่ค่อยขี้อ้อนเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบออกแนวซึนซึนซึนเดเลปะไม่ตรงกับใจนิดนึง แต่ว่าก็เป็นคนที่จริงใจแล้วก็แบบคอย take care ดีตลอดเป็นคนที่ sweet มากค่ะ
โอ้โห
라 이브에서는 어, 막 장난기도 많고 장난꾸러, 장난꾸러기긴 한데 실제 성격은 약간 나, 남자다운 게 있어요.
ตอนไลฟ์อาจจะแบบขี้เล่นนิดนึงขี้แกล้งหน่อยแต่ว่า ก็คือเวลาเห็นจริง ๆ ก็จะเป็นคนที่แบบเป็นสุภาพบุรุษมากเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
insert แป๊บนึงนะ
<laughs> ได้ได้
โอเค
อร่อยอันนี้ผมว่าอร่อยจริงๆนะอย่าลืมไปกินกันด้วยนะเนี่ย มา
มา
อ๋อ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย